2.4 e Plus Smart Cab Prerunner เกียร์ออโต้เข้ามาอีกแล้วนะคะ 1 คันน้องจ๊ะจ๋าก็เอามาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ เป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะคะ ซึ่งตัว e Plus เนี่ยจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์และไฟ Daytime Running ขอย้ำว่ารถที่น้องจ๋ารีวิวให้ชมเนี่ยทุกคันคือรถคัดสรรมาให้โครงสร้างเดิม รถไม่มีชนแน่นอน และเป็นรถหน่วยงานนะคะล็อตนี้นะคะมาอยู่ที่ 108,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะ ใครตามหาอยู่แล้วก็อยากได้รถคันนี้แล้วก็สเปคนี้นะคะ เพราะว่าตัว e พัทเนี่ยรู้สึกว่าจะขายดีกว่าตัว e ธรรมดา เพราะว่ามันจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ได้กล้องถอยนะคะ ใครตามหาใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะทักหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยนะคะ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย ซอย 68 นี่คือสภาพรถเพิ่งเข้านะคะ รถยังไม่สปายังไม่ได้ล้างนะคะท่านผู้ชม ถ้าสนใจยังไงก็กริ้งกรางทักหาน้องจ๊ะจ๋าได้ รับรองมีตัวเลือกให้เยอะมากมายแน่นอน ไม่รอให้สปาเสร็จนะคะ ค่อยรีวิวเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ขายดีนะคะ หลายๆคนกำลังรอคอย แล้วก็อยากได้ไปใช้งานสนใจทักเข้ามาออกได้ทั่วประเทศออกได้ทุกอาชีพ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,200 บาท สนใจทักเข้ามาเอากระบะสวยๆออโต้ยกสูงไปใช้ค่ะ